ใหม่ดาวิกาโต้ลงเรือนมยุรา ปัดทูซื้อตั๋ว 15 ล้าน เมินคนโยง ขวัญแขวะดาราย้ายช่อง ก๊อฟพิชยะรับทำตา ปัดผู้ชายเจ้าสำอาง แผนกินข้าวครอบครัววันเกิดไหม ลั่นโสด แบงค์ทิติไม่รู้แฟนคลับถล่มตีย่าลงรูปคู่ เมินถูกจับตา ขำๆข่าวปันปันท้องแค่ลือ อเล็กธีรเดชกับความทรงจำในปี 2558
เสนอข่าวร้อนบันเทิงโดย SMS ข่าวบันเทิงและคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
แจกทองเปิดดวงรวย สมัครรับเลขมงคลนำโชค เคล็ดเสริมดวงทำอย่างไรให้รวย ลุ้นสร้อยคอทองคำ 12 เส้น โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม ค่าบริการ 3 บาทต่อ SMS โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม โชคมาถึงมือคุณแล้ว
ปีใหม่นี้นะครับ ปีลิงที่จะเข้ามาถึงนี้นะครับขอให้แฟนๆ New Plus ทุกคนนะครับ มีความสุขสนุกสนานซนได้เหมือนลิงกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ส่วนใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยแล้วก็สนุกมากครับ
สวัสดีค่ะ New Plus Entertain รายงานตัวกับสแตมเช่นเคยนะคะ ทุกวันเวลาดีๆ แบบนี้ ที่จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเรื่องราวของเหล่าซุปตาร์ใครทำอะไรที่ไหน New Plus Entertain ไม่พลาดที่จะหามาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนค่ะ อย่ารอช้าเราไปดูกระแสร้อนๆกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างใน Star Update
หลังประกาศไม่ต่อสัญญาเจ็ดสี สาวใหม่ดาวิกาก็เนื้อหอมสุดๆ หลังมีข่าวว่าเสียบละครเรือนมยุราของวิก3รวมถึงค่ายทูทุ่มเงินซื้อตัวมาร่วมงาน ส่วนทางด้านหนุ่มก๊อฟพิชยะก็ยืดอกว่าไปทำตามา เราไปติดตามพร้อมกับข่าวของนัทมีเลีย ใบเฟิร์น และแอนดิวกันค่ะ
เหมือนในเว็บที่ลงบอกว่าเรามาเสียบแทนเมเมชาลิดาด้วยเพราะละครเรื่องนี้เป็นของช่องสาม
คือถ้าทาบทามมาใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านมาทางผู้จัดการแล้วถ้าโอเคใหม่ก็ยินดีได้ก็ได้ยินดีอะค่ะที่จะเล่น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไม่สรุปมาใหม่เองก็จะไม่ได้ทราบว่าใหม่จะทำงานอะไรค่ะเพราะว่า process ละคร process หนังเรื่องนึงมันต้องคุยกันหลาย detail อะค่ะซึ่งใหม่เองไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปคุย
แต่ได้ข่าวว่าเหมือนทางทูก็ทุ่มเงินให้เราแบบ15 ล้านเพื่อให้เราไปร่วมงานอะไร
อืม ไม่น่าใช่นะคะ ไม่น่าใช่นะคะ
จริงๆไม่ติดต่อแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ติดต่อมาเป็นเดี๋ยวนี้เขาไม่ทุ่มเงินกันขนาดนั้นแล้วมั้งคะมันคงหมดยุคที่แบบเอาเงินก้อนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของงานดูตามเนื้องานมากกว่าค่ะ
หลายคนจับตามองว่าเมื่อไหร่เราจะพูดถึงเรื่องละครว่าจะฟันเล่นเรื่อง
ใหม่ยังจับตามองตัวเองเลยไม่ใช่ทุกคนนะใหม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าละครที่จะได้เล่นคือเรื่องอะไรเพราะว่าแต่ละเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบ ผ่านการคัดกรองมาจากผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ขวัญเองเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อนึง เกี่ยวกับดาราที่ย้ายช่องอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็เลยมองว่าแบบ เป็นการแบบเหน็บคนที่ย้ายออกมาหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ทราบเรื่องเลยค่ะ
ส่วนตัวสนิทกันมากไหมคะกับเรากับขวัญ
ค่ะ
สนิทกันไหมคะเรากับขวัญ
เคยเจอตามงานค่ะ
กลัวว่ามันจะโยงเป็นแบบว่าเกาเหลาคู่ใหม่ไหมครับ
ไม่กลัวนะคะเพราะใหม่เองใหม่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะการถ่ายทำ ก็ไปได้ประมาณครึ่งเรื่องแล้วค่ะก็ค่อยๆเก็บไปนะคะเพราะว่าละครก็ค่อนข้างเข้มข้นอย่างซีรีส์แรกก็จะเป็นแบบดราม่าแอคชั่นนะคะแล้วก็บางอย่างก็ถ่ายทำค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีอะค่ะก็ต้องบอกว่าแบบ ผลงานออกมาเราก็พอใจนะคะแล้วก็ได้ชมกันแน่นอนค่ะปีหน้านะคะต้นปีประมาณเดือนมีนาคมค่ะทางช่อง True for You Digital Free TV นะคะช่อง 24 นะคะก็ติดตามกันด้วย
ปัญหาอะไรเยอะไหมคะ
ก็ต้องมีบ้างนะปัญหาอุปสรรคมันมีทุกกองมันมีทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็ค่อยๆแก้กันไปค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็เลยจับตามองนางเอกสองเรื่องหลังจากนี้พี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังเป็นแทนกับใหม่อะไรเงี้ยที่ยังถูกจับตามองอยู่
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็จับตามองว่านางเอกอีก2เรื่องจะเป็นใครนะคะซึ่งนัทขออนุญาตตอบปีหน้าแล้วกันนะคะเพราะว่าปีหน้านี้จริงๆก็อีกไม่กี่วันละนะคะก็คือขอให้แบบ มันมีข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วก็เราก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆดูกันไปดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของระยะเวลาการแบบความเหมาะสมนะคะเวลาในการที่จะแบบว่ามาแจมกันจอยกันจริงๆว่ามันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยวก็คงจะได้ทราบกัน ก็ติดต่อหมดเลยค่ะทุกคนที่เป็นข่าวนะคะก็คือมีการพูดคุยมีการติดต่อจริงนะคะแต่ว่าใครจะมาได้นั้นหรือจะเป็นยังไงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสรุปแล้วก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับตัวสัญญาตอนนี้เราเหลือกี่ปีอะคะ
เหลือเป็นปีเลยค่ะ
สนใจอยากจะพักงานเพื่อนสนิทไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ก็ทำถ่ายละครตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อนดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ถ่ายเรื่องบัลลังก์ของเรื่องนึงใช่ไหม
เรื่องเดียวเลยค่ะ
ปีหน้าเราจะมีได้เห็นอะไรเพิ่มเติม
ปีหน้าโอ้ปีหน้าก็ยังกว้างมากเลยก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากรับอีกหลายๆงานเลยค่ะ
แล้วมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
ตอนนี้ก็จะมีเป็นภาพยนตร์แต่ว่าภาพยนตร์ก็ใช้เวลานานซึ่งปีหน้าถามว่าจะได้ดูไหมหรือว่าอาจจะแบบกว่าจะถ่ายทำกว่าจะอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
กับงานภาพยนตร์นะคะตอนนี้มีติดต่อทาบทาม
ก็มีคุยกันอยู่ค่ะเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ถึงภาพยนตร์เราก็เริ่มคิดถึงเพราะว่าห่างหายไป
ใช่ค่ะจริงๆก็อยากเล่นภาพยนตร์ค่ะ
ก่อนหน้านี้ เฟิร์นอาจจะกังวลเรื่องงานน้อยลงน้อยอะไรอย่างเงี้ยปีหน้ายังกังวลอยู่
ก็ความจริงมันถามว่ากังวลเรื่องงานน้อยไหมมันเหมือนมันก็รู้ตัวว่าก่อนหน้านี้เราเรียนด้วยค่ะตอนนี้เรียนจบแล้วก็มันเรื่องของระยะเวลาตอนนี้ละครเปิดเรื่องนึงอะมีเวลาว่างก็ทำอย่างอื่นก็มีโอกาสได้ซ้อมขี่ม้าได้ซ้อมคิวบูอย่างที่แบบทำไม่เป็นก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆก็เป็นโอกาสฝึกฝนมากกว่าค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงค่ะมศวค่ะ
ยากไหมคะเกรดเฉลี่ยน่าเบื่อไหมคะ
ก็ค่อนข้างโอเคค่ะ อยากเรียนนะคะแต่ว่าก็ทำงานเก็บตังค์ก่อนดีกว่า
ช่วงนี้เห็นแบบรับงานละครหลายเรื่องเลยเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับเหนื่อยครับ แต่สนุกดีครับ
ปีนี้รับไปกี่เรื่องครับพี่ดิว
<laughs> คือที่ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ก็คือ5เรื่อง
คือก็ไม่ได้อยู่กับช่องสามที่เดียวเดี๋ยวก็จะมา True for You ด้วยแบบ
ครับ
นี้ยังไงแบบอิสระหรืออะไรยังไง
ก็ นายก็บอกว่า หาประสบการณ์ จริงๆเราก็เคยเล่นที่ช่องอื่นมาก่อน ก็ดีครับทำงานเยอะๆครับ
เรียกว่าไปช่องไหนก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม อย่างสัญญาที่เราไม่ได้มีสัญญาตายตัวหรือว่าเป็น
ไม่ได้มีสัญญาครับ
เรียก happy กับตรงนี้
ครับมีแต่ความเกรงใจแล้วก็มีแต่ นายดูแลดีครับ
แล้วมีแบบช่องอื่นจีบเยอะไหมคะแบบร่วมงานช่องอื่นแบบช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเรื่อยๆครับ ก็อยากไปร่วมงานกับทุกคนนะครับ
เรียกว่ามีผลงานให้เห็นตลอดทั้งปีนี้ปีหน้าตลอดไป
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
จากที่ห่างหายไป กลับมารับนี่คือแบบเต็มที่เลยไหมคะ
ครับ
พี่ดิวค่ะมีล่าสุดเขาบอกว่าพี่ดิวตอนนี้เข้าถึงง่ายขึ้นแบบว่าแบบเห็นพี่ดิวตามสื่อมากขึ้น
ธรรมดาเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพยายามจะให้ได้งานกันมากขึ้นครับ
เป็นเพราะอะไรคะถึงที่แบบเดี๋ยวนี้ซึ่งรับงานเยอะขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันก็ลองดูครับก็ลองดูครับ
ตาเราเปลี่ยนไปเราไปทำตามาหรือเปล่า
ครับ ก็ หลายๆคนอาจจะ เรียกว่าเอาไขมันออกมากกว่าครับเพราะว่าถ้าหลายๆคนเห็นว่าก๊อฟจะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมาปิดตาซึ่งจริงก๊อฟเป็นคนมีชั้นตาอยู่แล้วแค่เอาไขมันออกแล้วก็แบบให้เขาทำให้มันเรียบร้อยอะไรแค่นี้ครับ
ชอบแบบเติมนั่นเติมนี่สวยๆหน่อย
โหพี่ผมไม่ได้นี่ครั้งแรกนะที่เติมเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เรียกว่าเติมดีกว่าเรียกว่าแบบทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเพราะว่าเหมือนเราก็ พอทุกคนพออายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบคือก๊อฟเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มีไขมันที่ตาเยอะแล้วพอยิ่งโตๆขึ้นไขมันมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ลงมา ปิดตาเราอะไรเงี้ยก็ไปทำเพราะมีคนทักอะไรเงี้ยก็แบบทำให้มันเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็โอเคก็ไม่ได้
วันนี้มันเกิดน้องชาย
วันนี้วันเกิดไหมครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันหลังจากนี้ครับ
ทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวหรือว่ากินกันสองพี่น้อง
ไม่ครอบครัวที่บ้านทั้งหมดเลยครับ ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ อะไรครับ คิดไว้แล้วโอ้ยไม้เขามีครบทุกอย่างอะครับ
อ๋อนี่คือแบบว่ามีปาร์ตี้กันเลยที่บ้าน
เหมือนไม่ได้เป็นปาร์ตี้ขนาดนั้นก็แค่กินข้าวกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับ เรื่องความรักนะครับเฉยๆครับไม่ได้มีอะไร ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบยังไม่ได้แบบปักหลักลงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังโสดครับ
สั่งซื้อได้ที่ ID Line by for you
สวัสดีปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะก็รับแต่สิ่งดีๆกันทั่วหน้าเลย
เจอกระแสแฟนคลับพิทักษ์อีกรายแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มแบงค์ฮอร์โมน เมื่อสาวตีย่าลงรูปจนแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถล่มส่วนทางด้านสาวคาริสานะคะ ที่มีคนตาดีจับได้ว่าเธอคือสาวที่ซ้อนบิ๊กไบค์ของหนุ่มเป้อารักษ์เราไปติดตามพร้อมกับข่าวของแพรวา เคลลี่ และบูมปิยพันธ์กันค่ะ
พี่ย่าเขาลงรูปเรา
ฮะ
บอกว่าเหมือนเจอ ไปเจอกันที่ไหนหรือเปล่า
อ๋อจริงๆไม่ผมไม่ได้รู้จักส่วนตัวครับ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าเจอที่ไหน
น่าจะเป็นเจอบังเอิญอะไรอย่างงี้
ใช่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 
มีแฟนคลับแบบมาคอมเมนต์ถล่มเหมือนกันว่าแบบเหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบที่แบบให้ปีย่าให้เราไปถ่ายรูปกับปีย่าแฟนคลับแอนตี้เขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวผมยังไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย จริงๆ อันนี้ผมยังไม่เห็นหลักฐานมากกว่า ผมยังไม่เห็นว่าแบบว่ามีการไปถล่มหรือว่ามีการมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นฝ่ายไหนเพราะว่าขนาดรูปที่เขาถ่ายลงผมยังไม่เห็นเลยว่าเขาถ่ายรูปผมลงหรือเปล่าหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับไปนี่จะไปสืบไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยฮะใช่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาลงรูปอะไรแต่ว่าจริงๆอาจจะบังเอิญเจอกันมากกว่า เพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยเหมือนจริงๆผมก็จำหน้าเขาไม่ค่อยได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ดู The Face แต่ว่าแบบช่วงแบบ EP แรกๆอะไรเงี้ย
ประมาณว่าแบบใครมาขอถ่ายรูปเราก็แบบ โดนจับตามองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่ามันจริงมันก็เป็นเหมือนเราก็เป็นอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วเราก็คือยังไงอ่ะคือเขาก็สามารถที่จะแบบว่ามีอิสระในการที่จะมาขอถ่ายรูปกับเราก็ได้ เพราะเราก็แบบว่าเต็มใจที่จะให้ถ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ
ของวันแต่งเหมือนมีข่าวว่าน่าจะเป็นคู่ของ มาร์คกับ น้อง
<laughs> ไม่ใช่หรอกฮะตอนนี้เราก็ ผมไม่รู้อ่ะไม่ผมไม่เคยเห็นข่าวลือเลย แล้วก็ คือเรายังไม่เคยพูดคุยเรื่องนี้กันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่น่าใช่ด้วยแหละ
ถามถึงเรื่องวันเกิดของน้องแบงค์ที่ผ่านมาหน่อยที่เราลงรูปอวยพรแล้วเหมือนโดนแฟนคลับถล่ม
ค่ะ
ก็จริงๆแพรเขาไม่ค่อยรู้เพราะแพรลงไปเสร็จแล้วแล้วก็ออกจาก IG เนาะเสร็จแล้วก็เหมือนแบบมีแฟนคลับก็ส่งมา direct ว่าแบบเนี่ย มีเกิดกระแสขึ้นหนูก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็ส่งมาว่าแบบเกิดอะไรขึ้น หนูก็เลยเข้าไปอ่านไล่ๆดูมันก็หนูก็อ่านไม่ทันเพราะว่ามันเยอะมาก ตอนแรกหนูก็เลยแบบเฉยๆนิ่งๆไปก่อนค่ะ แล้วพอผ่านไปสักพักเนี่ยเหมือนแบบผ่านไปหลายวันแล้วเหมือนกระแสมันก็ยังเหมือนแบบหลายคนเขาเข้ามาปกป้องแต่ละฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าเหมือนแบบแฟนคลับเขาทะเลาะกันใช่หนูก็รู้สึกว่าแบบถ้าอย่างเงี้ยถ้ารูปมันเป็นปัญหาหนูก็ลบดีกว่า แล้วมันก็ เป็นรูปอวยพรวันเกิดด้วยค่ะ ถ้าเป็นวันเกิดเราเราก็คงไม่อยากให้แบบมีใครมาด่ากันใต้รูปอวยพรวันเกิดเราด้วยนะ
รูปที่เราลงมันเป็นลักษณะแบบไหนทำไมถึงแบบจุดชนวนได้แบบขนาด
เป็นรูปคู่ธรรมดาเลยค่ะรูปคู่ถ่ายในลิฟต์เฉยๆค่ะ
แบงค์มีโทรมาถามไหมครับพอเราลงความจะไป
อืม
มีถามไหมครับหรือว่าเรามีบอกแบงค์ไหม
อ๋อหนูก็บอกเขาค่ะบอกว่าเออเนี่ยรูป Happy Birthday แบบลบนะ เพราะว่ามันแบบมีกระแสดังมากอะไรเงี้ยกระแสเยอะมากแบงก์ก็เลยว่าแบงก์ก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
เหมือนเราแบบไม่ค่อยจิ้นกับน้องแบงค์หรือเปล่าเราเลยไปจิ้นกับคู่แทนใช่
ไม่ค่ะหนูกับพี่ท็อปจริงๆหนูกับพี่ท็อปมีกระแสแต่แบบซีซั่นที่2แล้วอย่างเงี้ยเหมือนแบบลงรูปคู่กันคนก็เออเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่เป็นพี่ชายน้องสาวค่ะ
แบงค์มันตัวหลอก
อ๋อ <laughs> ใช่ก็มีเพื่อนบอกว่าเนี่ยแบงค์มันตัวหลอกเพื่อนส่งข่าวมาให้อ่านหนูก็ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ถึงความสัมพันธ์กับพี่เป้เลยแล้วกันตอนนี้เป็นพี่น้องหรือเป็นแฟนกันแล้วคะ
ค่ะ เป็นพี่น้องค่ะ
เออจริงๆคุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคะกับพี่เป้
รู้จักกันมานานประมาณ2-3 ปีค่ะ
อืม
สนิทกันมากขึ้นไหมครับทั้งสอง
สนิทกันมากขึ้นเหรอคะ รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราได้ปีนเขาค่ะ
คาริสาเหมือนมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าคุณแม่เราค่อนข้างห่วงอะไรเงี้ยพี่เป้เคยเจอคุณแม่เราบ้างยัง
อืมข่าวก่อนหน้านี้หนูแอบสงสัยเพราะว่าแม่หนูไม่เคยมากรุงเทพทำงานกับหนูเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแบบสัมภาษณ์คุณแม่ออกมาได้ยังไง <laughs> แต่ว่าขอบคุณค่ะที่นึกถึงคุณแม่คุณแม่ดีใจมากเลยที่อยู่ในแบบประเด็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คุณแม่ห่วงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ห่วง
อ่า
เพราะว่าแม่ให้เกียรติแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของลูกตัวเองค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าตอนนี้คุยกับพี่เป้อยู่
คุณแม่รู้ว่าเรารู้จักกันเพราะเราเคยทำงานด้วยกันค่ะ
คุณแม่ถ้าทางไฟเขียวไหมคะกับที่พี่ชายคนนี้
ไฟเขียวไหมคะ ให้เราเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นยังไม่รู้ค่ะ
เคยไปไหนมาไหนกับพี่เป้สองคนไหมคะกินข้าวดูหนัง
เอ อก็มีไปแต่ว่าไม่ได้แบบสองคนขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ชอบไปกับเพื่อนหลายคนชอบตลกค่ะก็จะมีแบบเพื่อนเขาที่ตลกแล้วก็เพื่อนเราอะไรเงี้ยถ้าจีบไม่มีค่ะเพราะว่าทุกคนจะให้กำลังใจหนูเพราะว่ารู้ว่าหนูทำงานหนักอะไรเงี้ยหนูมีเพื่อนผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่เราสนิทกันมากๆแต่หนูเรียนมัธยมแล้วก็รักกันมากๆค่ะก็จะมีบัณฑิตมีพี่เฟอร์พี่ต้นอะไรเงี้ยที่คอยแบบให้กำลังใจดูแลรับส่งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
แบบนี้คนเขาเลยเข้าใจผิดป่ะคะ
เออไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเราลงรูปกับเขาบ่อย คนน่าจะแยกแยะได้ค่ะ ยังค่ะ โสดค่ะ
พาน้องไปเจอคุณแม่มาใช่ไหมคะ
ติดตามไอจีผม ได้เจอครับพอดีคุณแม่ผมเพิ่งมาถึงเมืองไทยเนี่ยครับก็พอดีผมไปรับคุณแม่มาจากบ้านญาติแล้วก็พาคุณแม่ไปขายขนม
ค่ะ ค่ะ
ก็พาน้องไปด้วยได้เจอกัน
ค่ะคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
ก็ไม่ว่าอะไรก็บอกเออน้องน่ารักดีบอกเฮ้ยหน้าตาเหมือนลูกครึ่งเลยนะ ก็บอกว่าน่ารักดี ครับน่าจะ
แล้วคือ
คือแม่ผมโอเคอยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่สบายสบายอยู่แล้ว
แล้วรู้สึกไงบ้างคะที่คนยังเลิกแบบไม่เลิกไปถามน้องอะไรอย่างเงี้ยยังคงถามน้องอยู่เรื่อย
ก็เกรงใจเขาอะนะ <laughs> แต่ก็คงไม่ต้องไปถามอะไรเขาแล้วแหละก็เกรงใจเขาอะนะเขาก็คงไม่รู้จะตอบยังไงคือ
ๆค่ะ
อย่างเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับคือมันก็คงไม่มีอะไรที่จะตอบมากกว่านี้เพราะ เราก็ไม่ได้ไปเจอกันช่วงนี้ครับเรื่องของความรู้สึกคงไม่ต้องมีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะอย่างที่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันเราคุยกัน
ค่ะ
ชัดเจนมาตลอดแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่าเกรงใจอะเวลาคนมาถามอะไรเยอะเขาก็คงไม่รู้ว่าจะตอบยังไงคือก็ตอบเหมือนเดิมตอบเหมือนเดิมก็มีได้ตอบเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ในอนาคตถ้าต้องทำงานด้วยกันเป็นไงบ้างคะ
สบายครับ
แล้วตัว
ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนอกจากเป็นถ้าเป็นเรื่องงานนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่คุยกันก็คือถ้าไม่ได้มีอะไรก็ด้วยแบบให้เกียรติกันนะครับ
ค่ะแล้วตัวน้องนายเองกับดีนมีโอกาสจะได้เจอกันไหมคะ ตามงานอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ ก็คงมีนะครับก็ถ้าอยู่ช่องเจ็ดด้วยกันก็คงมีอยู่แล้วครับ
ก็สนุกครับมันเล่นแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรหมั่นเขี้ยวอ่ะอยากพอเจ็บแล้วมันสนุกอ่ะมันอยากให้ทำให้มันออกมาดีพอเราเล่นเสร็จแล้วเราไปเช็คเทปดูแล้วตรงนี้มันยังติดมันยังไม่ค่อยสวยแล้วมันก็ทำให้เราแบบฮึกเหิมทำให้เราอยากทำอีกเพราะว่าผู้ชายเนาะกับละครบู๊มันเท่มันสนุกดีครับ
ตัวอ่วมเลยไหมคะ
ก็มีครับมีเข้าโรงพยาบาลมีเล็บแตกกระแทกมีแต่ว่าวันแรกก็มีน่วมนิดหน่อยครับเล็บข้างในก็เลือดออกเล็บแตกฮะแต่ตอนนี้หายแล้วฮะ ก็ไปถ่ายละครเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจครับ
แล้วนอกจากนี้ได้ไปท่องไปเที่ยวบ้างไหมคะในประเทศญี่ปุ่น
ก็จริงๆก็ไปกับกองถ่ายเกือบตลอดนะฮะมีวันไหนที่ไม่ได้ไปก็เดินช้อปปิ้งไปหาปลาดิบทานอยู่แถวๆโรงแรมอย่างเงี้ย
ช้อปปิ้งนี่ช้อปปิ้งเผื่อใครไหมคะ
ครับ ก็มีบ้างฮะนิดหน่อย <laughs> จริงๆเขาไปเยี่ยมด้วยฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ครับก็มันมีช่วงเวลาบูมว่าง2วัน3วันแล้วก็ถ่ายไม่ได้หนักอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเพื่อนครับก็ได้ไปเที่ยวก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันช่วงนี้พยายามจะชวนไปให้บ่อยครับเพราะว่าเขาค่อนข้างเครียดกับเรื่องโรคด้วยตอนนี้อาการ พิษของไทรอยด์ก็ลดลงดีมากแล้วเพราะรักษามาประมาณ 4-5 เดือนแล้ว
ห่วงเขาขนาดไหนคะแบบว่าเพราะว่า ข้างจะแบบเราค่อนข้างห่วงเหมือนกันตอนแรก
ก็ห่วงครับเพราะว่าวันแรกเลยที่ไปหาคุณหมอด้วยกันคุณหมอบอกว่าถ้าคุณยังไม่หยุดทำงานยังเจอแสงเยอะๆอย่างนี้อยู่ก็ตาบอดได้นะแล้วก็โอ้โหมันหนักเหมือนกันเพราะว่า มันกินเข้าไปในตาดำแล้วตาเขาโปนด้วยอะไรเงี้ย
อย่าทาเล็บแบบเดิมๆก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวยด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหินต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐี ตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดิน ก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อ เริ่มดีขึ้น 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 ตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร 0961768629 หรือ ID Line Buy for you
안녕 จียอนค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2016 นะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะ새해 복 많이 받으세요 แปลว่า Happy New Year ค่ะ
Star Gossip วันนี้จะไปซอกแซกซุปตาคนไหนไปติดตามกันเลยค่ะ ต่อด้วยหนุ่มตี๋สุดฮอตอเล็กธีรเดชจะมีความทรงจำอะไรในปี 2558 กันบ้าง ไปติดตามเลยค่ะ
ช่วง Star Gossip ได้เวลาของดีน้อยขายใหญ่แล้วค่ะ ที่จะไปส่องเรื่องราวของซุปตา ต้องขอแสดงความยินดีกับสแตมอภิวัตที่เข้าสู่ประตูวิวาห์กับนิวจิริสุดา โดยพิธีแบบไทยเรียบง่ายท่ามกลางญาติพี่น้องและเพื่อนในวงการบันเทิงที่ตบเท้ายินดีกันอย่างคับคั่งนำโดยบอยโกเสียพงษ์ปั๊บปเตโตโตศักดิ์สิทธิ์ ว้าวกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มฤทธิ์ที่ขอเปิดตัวรถคันใหม่กับเบนซ์สปอร์ตคันงามงามที่เจ้าตัวเดินทางตรงจากขอนแก่นเพื่อมารับรถด้วยตัวเองก่อนที่จะขับไปเป็นคู่ใจกับการใช้ชีวิตที่เรียนหมอต่อไป รถงามแบบนี้จะมีตุ๊กตาเป็นสาวคนไหนหรือเปล่าจ๊ะหนุ่มฤทธิ์
แต่ที่ผ่านมาเนี้ยมีอะไรแบบอยู่ในความทรงจำของเราบ้าง
ก็น่าจะเป็นละครฮะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นคนจะชมเราเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยคนจะพูดถึงว่าเอ้ยอเล็กเล่นดีขึ้นนะเราก็เป็นอะไรที่น่าจดจำละ
และอะไรคือที่สุดสำหรับเกม
ที่สุดของปีเหรอ เริ่มสร้างบ้านมั้งฮะเป็นการเริ่มตั้งรากฐานของตัวเองของชีวิตอะไรเงี้ย
แล้วภายในสิ้นปีนี้จะมีอะไรที่จะทำให้เสร็จภายในปีนี้ไหม
ปีนี้สะใภ้เจ้าจบครับ ไม่มีอะไรละ
ตาราว
ความยากก็เรื่องบู๊เนี่ยแหละครับ เพราะว่าการจะทำแอคชั่นแต่ละทีเนี่ยเราก็ต้องดูว่านักแสดงเรามีความพร้อมแค่ไหนในการคุยกันก่อนหลาย ๆ วันว่าเฮ้ยพี่แคลรี่มันเป็นอย่างนี้นะ พี่พร้อมนะบูมเป็นอย่างนี้พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมากครับคือผมอาจจะบู๊มาหลายเรื่องแล้วแต่เรื่องนี้อย่างที่พูดมาว่า บู๊แบบไม่ธรรมดาคือผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์บู๊บนมอเตอร์ไซค์ผมต้องขับรถผมต้อง โดดออกจากตึกคือมันมีหลายเรื่องที่ท้าทายซึ่งจริงๆถ้าผมไม่เห็นความพร้อมหรือความปลอดภัยความการดูแลของทีมงานและของผู้กำกับเนี่ยก็คงไม่กล้าเล่นหรอกเพราะว่า เขาเป็นคนคุยให้ผม ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากตึก5ชั้น
เกรซเองก็มีโอกาสเล่นละครบู๊มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ 4-5 เรื่องเหมือนกัน แต่ว่าก็ทิ้งไปนานมากแล้วค่ะ แล้วก็ได้กลับมาเรื่องนี้ก็ได้เล่นทั้งบู๊นิดนึง แล้วก็มีในส่วนของร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ส่วนใหญ่จะตามเป็นแบบตามไปกับเขาทุกที่มากกว่า แล้วก็ให้เขาแบบว่าเราก็มียิงปืนมีเตะอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราเห็นงานออกมาแล้วเราเห็นว่าเขาใช้ หลายๆมุมจริง ที่เราถ่ายมาเราก็หายเหนื่อยนะครับคือเขาไม่ได้ถ่ายไปแล้วก็ตัดทิ้งคือเขาถ่ายแล้วเขาใช้จริง คือกล้องเนี่ยปกติเราจะเห็น3กล้องนี่บางทีมีถึงกี่กล้องอ่ะ5 6ฮะ
11 นะกล้อง11กล้อง
คือเขามีกล้องซ่อนไว้ทุกแห่งอ่ะผมยังไม่รู้เลยบางทีจะมีแบบทั้ง GoPro มีนู่นมีนี่คือเขามีกล้องทุกมุมแต่ไม่ได้หมายความว่ากล้องทุกมุมนี่เราเล่นทีเดียวบางทีเราก็เล่น หลายคัทเพราะว่าเพื่อจะได้มุมของทุกคนคือไม่ใช่แค่มุมของผมแต่มุมของอีกฝ่ายหนึ่งทุกคนด้วยครับก็ออกอากาศเร็วๆนี้นะครับ ก็
ต้นปี
ต้นปีนะครับต้นปีก็ฝากด้วยนะครับสารวัตรเถื่อนนี่
ก็ฝากผลงานไว้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะผมทำไว้ 20 ปีที่แล้วนะแล้วก็ตอนนี้ลูกมารีเมคนะฮะสิ่งที่เขาทำมามันก็คุ้มค่านะฮะเวลาพอเราเพราะสุดท้ายเราต้องเป็นคนตัดต่อเราก็ต้องเป็นคนแบบคุมเรื่อง งานทั้งหมดออกอากาศทั้งหมดใช่ไหมฮะฉะนั้นเวลาเราดูเราก็ คุ้มอ่ะกับนักแสดงที่ทุ่มเทด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยนะตรงนี้ก็ขอฝากให้สื่อช่วย อย่างน้อยอ่ะ ช่วยดูแล้วกัน <laughs> ว่ามันมีความแปลกใหม่อะไรในละคร แอคชั่นสมัยนี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับความบันเทิงที่สแตมนำมาฝากกันในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามทุกสถานการณ์กับสำนักข่าว NEWS PLUS ได้ ผ่านทางช่องทางเหล่านี้นะคะ เต็มอิ่มกับคลิปร้อนๆของซุปตาที่เสิร์ฟกันด่วนจีแบบไม่ตัดทอน และอย่าลืมกลับมาพบกับ NEWS PLUS ENTERTAIN เกาะติดทุกเรื่องดาราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ